ครับ อิทธิพรมีดหมอสวัสดีนะครับ วันนี้นำมีดหลวงพ่อลุ่ง วัดหนองสีนวลมาให้ชมกันนะครับ สองเล่มขนาดเขาก็ สิบสี่ นิ้วแล้วก็ ห้า นิ้ว เป็นมีดที่ได้มาจาก ชาวบ้าน ในพื้นที่หนองสีนวลทั้งสองเล่มเลยครับ ดำไม้ฝักไม้ทั้งคู่เลย เก่าสวยโบราณทั้ง ทั้งคู่นะครับ เล่มแรกเป็นมีดขนาดเล็ก ยาว ห้า นิ้วใบ สาม นิ้ว เป็นทรงมีดเป็นทรงปลดนะครับ ทรงปลดเล็กๆ ฝักเขารัดเชือกโบราณไว้ เชือกแบบรัดเก่าๆนะครับ อายุก็กว่าร้อยปีนะครับ มีตะกรุดหนึ่งดอก ตะกรุดทองแดง ลวดลายศิลปะก็จะ นี่นะครับ เป็นเล็บจิกคว่ำหงาย แล้วก็จะมีตรงเสมาเปลวเพลิงที่ จะแยกออกชัดๆให้เห็นอยู่ด้วยนะครับ นำมาปล่อยเป็นคู่เลยนะครับ ราคาพิเศษมากๆ คู่นี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ข้างแน่นๆเลย กันทองเหลือง มีทรงปลดหลวงพ่อลุ่งแห่งวัดหนองสีนวลครับ เก่าแก่สวยงามมาก น้ำหนักเบากระทัดรัดนะครับ เล่มนี้ มาชมอีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้ขนาดเขาก็จะ มีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวกว่าเล่มเมื่อสักครู่ ค่อนข้างมากนะครับ เล่มนี้ความยาว สิบสี่ นิ้ว เฉพาะใบอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับ อันนี้จะเป็นขนาดใหญ่ประมาณไซส์ควานช้างได้แล้ว ด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันนะครับ กันเป็นเหล็กดำ ช่วงนี้ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ถ่ายให้ชมชัดๆค่อนข้างยากนะครับ เก่าสวยเหมือนกันเลยครับ เสมาเปลวเพลิงนะครับ เล่มนี้เสมาเปลวเพลิงจะ จะดูง่ายกว่าเล่มเมื่อสักครู่นะครับเนี่ยครับ เก่าสวยมากเลย แล้วก็ทำเป็น สไตล์เล็บจิกคว่ำหงายนะครับ มาจนถึง ช่วงปลายๆของมีด เป็นทรงมีดเหน็บนะครับ เล่มนี้เก่ามาก ใครที่กำลังมองหามีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลอยู่ อยากได้เล่มเล็กหนึ่งเล่มเล่มใหญ่หนึ่งเล่มนะครับ ตอนนี้ผมให้ราคาสุดพิเศษนะครับ คู่นี้ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น รับไปเลยนะครับ เป็นคู่ ปกติไม่เคยทำราคานี้เลยนะครับ ตะกรุดทองเหลืองสามดอก สวยงามคุ้มค่านะครับ เล่มจริงเขาสวยกว่าในวิดีโอเยอะมาก แต่ว่า ด้วยบรรยากาศที่ว่าพายุเข้า ก็เลยทำให้ความงดงามของ มีดเนี่ยอาจจะ ไม่แสดงให้เห็นไม่เต็มที่นะครับ แต่รับรองเลยว่าสวยแน่นอนนะครับ นำมาให้ชมกันสองเล่มสองขนาดสองสไตล์นะครับ ใครชื่นชอบ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ได้เป็นคู่เลยครับ รอบนี้ ราคาดีที่สุด เบาที่สุดนะครับ หนึ่งหมื่น บาทได้ไป หนึ่งคู่หรือสองเล่มเลยครับ ประมาณนี้นะครับ เก่าแก่สวยงาม ได้จากชาวบ้านโดยตรงเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน ชื่นชอบสนใจยังไง อย่าลืมติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ